ผู้ประกอบการพัทยานัดรวมพลังแสดงเจตนารมณ์ปกป้องศักดิ์ศรีเมืองพัทยา ขอความเห็นใจสื่อนะครับช่วยนำเสนอมุมมองดีๆ หลังสื่อออนไลน์ลงโซเชียลตีตราพัทยาเป็นเมืองบาป จากกรณีมีการนำเสนอข่าวว่าพัทยาเมืองบาปแดนสวรรค์โสเพณีนี่ครับลงเพจ ที่มีผู้รับชมจำนวนมากทีเดียว แล้วก็พากันคอมเมนต์ถึงเมืองพัทยาครับว่าเป็นเมืองท่องเที่ยวที่ทำรายได้อันดับต้นๆของประเทศ แต่ในด้านที่ไม่ดี ทั้งที่ยังมีมุมมองดีๆ อื่นๆ อีกมากมาย เป็นมุมมองดีๆ แล้วก็มีจุดเด่นในระดับโลกด้วยนะครับทางด้านของนายมาโนชหนองใหญ่ รองนายกเมืองพัทยาครับในฐานะคนพัทยาตั้งแต่สมัยบรรพบุรุษ ก็ออกมาแถลงการครับผ่านสื่อ ว่าตนเองเนี่ยพร้อมด้วยคณะผู้บริหารเมืองพัทยา รวมถึงพี่น้องประชาชนชาวพัทยา และผู้ที่อาศัยทำมาหาเลี้ยงชีพในเมืองพัทยา รับไม่ได้นะครับกับสื่อออนไลน์สังกัดหนึ่งครับที่ไปโพสต์รูปภาพสถานบันเทิงยามค่ำคืนของเมืองพัทยา แล้วก็ระบุข้อความครับว่าพัทยาเมืองบาปแดนสวรรค์โสเภณี ซึ่งข้อความนี้เนี่ยก็ทำให้ส่งผลเสียภาพลักษณ์ของเมืองพัทยาเนี่ยติดลบเลยนะครับ ก็อยากจะให้ผู้เกี่ยวข้อง สื่อออนไลน์รายนี้เนี่ยนะครับออกมาแสดงความรับผิดชอบ แล้วก็ทบทวนในการนำเสนอข่าวนี้ด้วย ซึ่งคนพัทยาเนี่ยไม่มีใครชอบอย่างแน่นอนทั้งที่เมืองพัทยาเป็นเมืองท่องเที่ยวระดับโลก เมืองแหล่งเศรษฐกิจ มีทั้งประเพณีและวัฒนธรรม มีทะเลที่สวยงาม มีงานกิจกรรมกระตุ้นเศรษฐกิจการท่องเที่ยวอีกมากมาย ในส่วนของผู้ประกอบการธุรกิจกลางคืนของเมืองพัทยา ก็ไม่นิ่งเฉยนะครับ หลังทราบข่าวนี้ โดยคุณลิซ่าแฮมิลตันครับ เป็นนายกสมาคมผู้ประกอบการธุรกิจกลางคืน ก็ออกมาพูดถึงเรื่องนี้เช่นเดียวกัน ในช่วงเวลา 2 ทุ่มนะครับ สมาชิกของสมาคมแล้วก็พี่น้องพลังมวลชนชาวพัทยาจะออกมารวมตัวกัน แล้วก็ติดแฮชแท็กให้สื่อโซเชียลดังกล่าวเนี่ยหยุดการประณามย่ำยีเมืองพัทยา พร้อมทั้งให้ออกมารับผิดชอบด้วยนะครับกับความเสียหายที่เกิดขึ้น แล้วก็อยากทราบว่าสื่อออนไลน์สังกัดนี้เนี่ยต้องการอะไรในการนำเสนอภาพข่าวและข้อความที่ถือเป็นด้านลบของเมืองพัทยา
รวมแล้วเนี่ยเรามีแหล่งท่องเที่ยวที่เป็นธรรมชาติสวยงามเนี่ยก็มีมากกว่าและนักท่องเที่ยวส่วนใหญ่นะครับส่วนใหญ่เนี่ยเกินครึ่งนะครับที่มาเที่ยวเมืองพัทยาโดยการที่มาชม ธรรมชาติ แล้วก็มาดื่มด่ำความสุขหาอาหารทะเลกินเที่ยวเกาะล้านของเราครับก็อันนี้เป็นสิ่งที่เมืองพัทยามีอยู่ เราอยากจะพูดถึงสิ่งที่มีอยู่ของเมืองพัทยาต่อไปครับ
เราจะอยากให้ ทุกคนนะคะช่วยกัน save พัทยาโดยการ แฮชแท็กติดแฮชแท็ก save พัทยานะคะ แล้วก็อยากให้รู้ว่าเมืองพัทยาเนี่ยไม่ได้มีแค่สถานบันเทิงอย่างเดียวเป็นธุรกิจหลัก แต่ว่าเรามีการท่องเที่ยวหลากหลาย อย่างเป็นต้นสวนนงนุชมีทะเล มีการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ก็มีนะคะ อย่างปราสาทสัจธรรม หรือว่าห้างสรรพสินค้า มีหลากหลายมาก ซึ่งมีกลุ่มนักท่องเที่ยว ทั้งที่เป็น family ทั้งที่เป็นหลากหลายที่เข้ามาในเมืองพัทยา แล้วแต่ใครชอบแบบไหน สามารถไปได้ทุกอารมณ์เลยค่ะ นี่คือเสน่ห์ของเมืองพัทยา
ทางด้านของนายบุญอนันต์พัฒนศิลป์ครับนายกสมาคมนักธุรกิจและการท่องเที่ยวเมืองพัทยาก็พูดถึงกรณีนี้เช่นเดียวกันครับพอมีประเด็นพาดหัวข่าวเนี่ยอันนี้นะฮะว่าเมืองพัทยาเป็นเมืองบาปออกไปเนี่ยสิ่งที่เป็น feedback กลับมาก็ทำให้เกิดภาพลักษณ์ไม่ดีกับเมืองพัทยาด้วยวัตถุประสงค์อย่างไรก็แล้วแต่เราก็ต้องมีการนำเสนอข้อมูลที่สร้างสรรค์ซึ่งในพื้นที่เมืองพัทยานี้นะครับก็ยังมีมุมมองอีกหลายมุมมีความคิดอีกหลากหลายความคิดมีสิ่งดีอีกหลากหลายแง่มุมเพราะฉะนั้นสิ่งที่มีการนำเสนอแล้วก็พาดหัวว่าเมืองพัทยาเป็นเมืองบาปอาจจะไม่ใช่ทั้งหมดเมืองพัทยามีมุมดีๆอยากจะให้สื่อเนี่ยมองว่าเมืองพัทยาเป็นเมืองของโอกาสของสุจริตชนด้วยซ้ำไปนะครับอันนี้เป็น คำพูดของคุณบุญอนันต์พัฒนศิลป์ครับ
พอมีประเด็นพาดหัวข่าวเรื่องของเมืองบาปออกไปครับสิ่งที่ทำให้มาเป็น feedback ของเมืองพัทยาคือเป็นภาพลักษณ์ที่ไม่ค่อยดีนะครับไม่ว่าจะทำด้วยวัตถุประสงค์อะไรก็แล้วแต่ผมว่าเราอาจจะต้องมีการนำเสนอในเชิงที่สร้างสรรค์ซึ่งในเมืองพัทยาเนี่ยยังมีมุมมองอีกหลายมุมมองมีความคิดอีกหลายความคิดมีสิ่งดีๆอีกหลายแง่มุมนะครับแล้วก็มีสิ่งท่องเที่ยวสถานที่ท่องเที่ยวแล้วก็ชายหาดที่สวยงามนะครับแล้วก็กิจกรรมหลายๆอย่างซึ่งปัจจุบันเนี่ยไม่ว่าจะเป็นโรงแรมร้านอาหาร สถานที่ท่องเที่ยวเราก็พยายามจะโปรโมทให้เป็นเรื่องของ Family Trip นะครับ Family Safe นะครับซึ่งหลายๆอย่างเนี่ยทำให้ภาพลักษณ์ของมุมมองของเมืองพัทยาเนี่ยได้เปลี่ยนไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่มีการมานำเสนอหรือมีการพาดหัวว่าเป็นเรื่องของเมืองบาปเนี่ยผมว่าอาจจะไม่ใช่ทั้งหมดนะครับแล้วก็มีมุมดีๆที่อยากจะให้สื่อเราอยากให้มองว่าเมืองพัทยาเป็นเมืองแห่งโอกาสของสุจริตชนด้วยซ้ำนะครับผม
เหตุการณ์นี้นะครับทำให้เมื่อคืนนี้นะครับบริเวณปากทางเข้าโครงการถนนคนเดินพัทยาใต้หรือโครงการ Walking Street พัทยาเนี่ยกลุ่มผู้ประกอบการธุรกิจในเมืองพัทยาครับนัดรวมตัวแสดงเจตนารมณ์ปกป้องชื่อเสียงและศักดิ์ศรีเมืองพัทยาโดยมีตัวแทนผู้ประกอบการประกอบด้วยคุณลิซ่าแฮมิลตันนายกสมาคมผู้ประกอบการธุรกิจกลางคืนเมืองพัทยามีคุณบุญอนันต์พัฒนศิลป์นายกสมาคมนักธุรกิจและการท่องเที่ยวเมืองพัทยามีคุณอัมพรแก้วแสงครับนายกสมาคมอุตสาหกรรมบันเทิงและการท่องเที่ยวเมืองพัทยามีคุณดีโอซิงนายกสมาคมอินเดียชลบุรีมีคุณสุขราชการราประธานชุมชน Walking Street ก็ขึ้นกล่าวแสดงมุมมองครับซึ่งทางด้านของคุณอัมพรแก้วแสงนายกสมาคมอุตสาหกรรมบันเทิงและการท่องเที่ยวเมืองพัทยา ก็ยังบอกนะครับว่าเมืองพัทยาเป็นเมืองเศรษฐกิจที่มีผู้คนจำนวนมากมา ทำกินแล้วก็มีงานมีอาชีพ มีเงินส่งให้ที่บ้าน แล้วก็เลี้ยงดูครอบครัวได้ ไม่อยากให้ดูถูกอาชีพอื่นที่ทำรายได้ด้านการท่องเที่ยว ผู้หญิงกลางคืนก็สร้างรายได้ให้ประเทศอย่างมหาศาล ผู้คนก็มาทำงานกันอย่างถูกต้องตามกฎหมายทำตามกติกาของสังคม แล้วก็สร้างรายได้เข้าประเทศ ก็อยากจะขอความเห็นใจนะครับว่าเรื่องดังกล่าวเมืองพัทยามี ภาพลักษณ์ดีๆมากมายเป็นเมืองน่าท่องเที่ยวครับ